หลายตัวที่ได้ตัวใด
บอกว่าแต่เมื่อหอดได้
เอา
เอาน้องภูมิไหน
เอามาเบิ
เอาหนูลูก
เลขออกตัวใดลูก
งน้องภูมิสิชี้ตัวเลขมานี่
เลขออกตัวไหนหนูชอบตัวไหน เร็ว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 
FC เรียกร้องมาเหลือเกิน
ไหนไหน
ไปชี้ทั้ง
ว่าน้องภูมิจะชี้เลขตัวไหน
ตัวไหน ไหนน้องภูมิจะชี้ตัวไหนชี้สิ
ชี้ชี้ลูกชี้
ชี้สิ
จับเอาแล้ว
อ่ะโอ้
จับเอง
เอาจับจับให้เพื่อนนะเพื่อนสิชี้
จับ ใช่ไหมเออโอ้
อ่ะ
เอาชี้
อะไร
ชี้ที่นี่หนูชอบตัวไหนชอบตัวไหน
ชี้ลูกชี้
ชี้ชี้
ชี้เลย
ชี้เลย
ตัวไหน
ชี้ชี้ชี้
เอา
ชี้ลูกชี้
เอาชี้ดิ เอาเอาเอา
ใบ06ไว้สักวันอันนี้คือใบธรรมดายังบริชี้เป็นกิจจลักษณะ
คุณน่ะสี่ใส่หยัง
ยูทูบเบอร์ทั้งพี่ยังติดกล้องให้กันยังบ่แล้วอยู่
ว่าอาหารอาหารป่าอาหารป่า
เอานี่เอา
อาหารป่า
อันนี้หนูชี้สิ
นี่แม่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 
น้องภูมิชี้หน่อย
อาหารป่าลูกอาหารป่า
อ่า
ปลา
เดี๋ยวเอาอาหารให้ปลา
ปลา
มามาพี่มา อุ้มอุ้ม
มันสิเดี๋ยวรอมันใจเย็น
อาหารป่า
น้องภูมิอยากเฮ็
ใจเย็น
เอาชี้ให้แม่ดูหน่อย
ดบุญอยากให้อาหารป่ามันว่าแม่นอาหารป่ามันปุ๋ยเคมีตัวที่เอาไปให้มันกินจังไหน
นี่
เร็วๆลูก นั่นจับก้อนหินขึ้นมาเป็นศูนย์นี่นี่
เออนะ
จับไป
เออเอาน้องภูมิเดือกลงไปลูกเดือกลงไปโอ้นั่นเดือกลงน้ำก็เป็นศูนย์คือเก่า
เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง
กำลังเอาเสียเอาหินไปให้ปลากินนะครับเพิ่นอยากให้อาหารปลาเลย
น้องภูมิกำลังที่ ไม่ยังขนาดมาอีหยังขนาด หมากลำไยก็เป็นศูนย์คือเก่ามาทั้งพี่บัด น้องภูมิมา เออนี่
มักกินมักลำไย
มาเร็วๆดิมาชี้แม่นี่เร็ว
โอ้ยเก็บปากแต่เนาะหมากลำไยเอาคือกัดกินทั้งเปียงสั้นที่นี่
เมื่อนี่นี่เอาเอ็กออกก็ได้ดิซี่เร็วๆ
เลือกจะได้ลูก นี่นี่
แรกนี่ซี่ซี่ซี่ก่อน
เลือกตัวใด
ชี้ลูกชี้
เร็ว
เลือกตัวใดสี่ก่อน
FC เรียกร้องมาหลายเหลือเกินบอกว่าให้น้องพุ่มซี่แนวสั้น
เอาให้มันจับดู
มาชี้ลูก
เขาเขียนใส่หลอดให้แกหยิบดีป่ะ
เออแม่นก็ได้
นะมันสิง่ายกว่าเด้
เอาที่ ตัวใดเลือกลูกออกลูกเลือกตัวใด
นี่บ่ซุ่มนี่บ่
ฟังตัวใดที่
เออนี่ล่ะซุ่มนี่ล่ะ
เขียนใส่หลอด
โอ้
เขียนใส่หลอด
เขียน
เอาเขียนใส่ที่ล่ะ
ให้เพิ่น
พันเลย
อ่ะ
ลี่เขียนเลยลี่
เดี๋ยวจังไหนเพิ่นบ่ซี่ครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจังไหนเฮาก็สิมาเขียนใส่หลอดให้เพิ่นหยิบนะครับโดยการ มีเลขเท่านี้ล่ะเลขน้องพุ่มก็ได้ เลขน้องพุ่มมีเท่านี้โดยส่วนมากก็ติดศูนย์ล่ะคันศูนย์มากเข้าวินแน่นอน ครับผม คันศูนย์บ่มากก็พากันตีลังกาบ้านแม่นหนังกินกำลังภายในรถเด้เฮา
ตีจังไดนั่นเด็ตัวทั้งเทิงเดี๋ยวบ่มีศูนย์ได้นั่น
โอ้19ว่ะโอ้อ่ะ
คันศูนย์มาวางก็สิมาตัวทั้งเทิงรถตัวนั้น
นะอ่ะ จัดไปละคุณตาน่ะ คุณตาน้องพุ่มน่ะจัดไป
จัดแล้ว
จัดตัวไหนเนี่ย
จัดที่นี่แหละ
จัดเบิดทุกตัวนี่วะ
เออตั้งลอตเตอรี่
โอ้
จัดก็บ่หลายดอก
จัดตัวละ4-5 แสนนี่แหละที่
ใจนี่ละ
เออใครอยู่พอได้ฟัง
พอได้ฟังเนาะตัวละ4-5 แสน
บ่มีตื้นหลายบ่มีตื้นหลายบ่จัดได้หลายดอก
อ่ะ
ลูกใส่
เขียนเลย
สีก่อนสีก่อน สีก่อน
บ่ซี่ให้จับสิจับอยู่คือว่า
บ่สีเลย
เห็นตัวเลขมันบ่สาใจว่าซั่นเอาเสียงเอาเฮ็ดก็ยังจับสลากทหารกองเกินนี่ นี่ครับรอสักครู่นะครับ FC ครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเขียนตัวเลขเพื่อจะให้น้องภูมิเสี่ยงหมายเลข เพื่อจะ เอามาใส่ภาชนะที่แสง ก้อนสิหมุน
คุณนี่จะได้บ่
จากนั้นก็จะทำการหมุน
<laughs> อย่างนั้นจะทำการหมุน
ภูมิ ภูมิ ภูมิภูมิ เอาว่าขนมนี่ใส่09เพิ่นนี่
เอาบักลาซี่ดูบัดนี้น้อย
เอาเบิ่ง ตัวใดตัวใดลูกใส่ ใส่ ใส่มันมีเทวดามาคุมคือภูมิบ่นี่
โอ้ย ดีดปากอยู่ของซะเนาะเล่นหนังสติ๊กนี่
มากเล่นนี่เนี่ย
โอ้ยจะขี่ยางไปใส่ดอก เอานี่
เพิ่นไปได้เพิ่นบ่อยู่บ่เศร้าครับ
ใครเคยก็หายดีแล้วล่ะ FC เป็นห่วงอยู่ FC ก็ได้
เศร้าไข่แล้ว
อย่าลืมว่าไข่ก็เป็นศูนย์คือกันนี่ไข่ ไข่
ไข่โอ้ไข่มันไปพ้องกับไข่เนาะเป็นศูนย์คือเก่า
เป็นศูนย์คือเก่า
เกี่ยวกับน้องภูมิเกี่ยวกับศูนย์ ทั้งหมดเลยตัวนี้
ตอนตัวน้องภูมิบอกมีแต่ศูนย์เนาะเลข
หยิบหนังสติ๊กก็เป็นศูนย์
ลูกกระสุนเนี่ย
ลูกมันก็กลมๆเด้ลูกกระสุน
โอ้
ลูกกระสุนน่ะ
เดี๋ยวมันไปยังกี้
อ่ะ
ฮัลโหลจ้า
ตอนนี้ก็กำลังจะนำหมายเลขใส่ในภาชนะทึบแสงครับ
เพื่อจะทำการหมุน
จากนั้นเราก็จะทำการหมุนครับผม
ตอนนี้คณะกรรมการ
กำลังยืนถือยังสติ๊กอยู่
หลังจากทำการหมุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ ท่านอาจารย์ภูมินะครับนะเห็นไหมบาทนี้
เห็นว่าอยากยิบแล้วอยากยิบแห้งแล้วบัดนี้
เอาเห็ดบ่ถือที่แรกเอาเห็ดบ่ถือ
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่ถือเพิ่นอยากเห็นอ้าวตัวเดียวเลย ให้เป็น06ให้เป็น06ให้เป็น06โอ้ย9119พี่น้อง
เชี่ยวโชว์โชว์โชว์
เออ
เดี๋ยวเอามาอีกก่อน
เอามาอีกเที่ยนึงอันนี้เลขบนอันนี้
เลขบน
บัดนี้เฮามาหยิบเลขล่างบัดเอา
ถ่ายยูทูบอยู่
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังทำการเขย่านะครับ
ภาชนะอหยังก็ภาชนะอหยังเทียบแสง
เฮอทึบแสง
ภาชนะเทียบแสงคือยังสังฆทานแต่
ดูสิจะเป็นเลขอะไร
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ05โอ้โหเลขสวยครับ น้องภูมิก็ หมุนวงล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนรอบแรกได้มา1991นะครับ ส่วนหมุนรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนี่ก็คือ
05
ได้05เหมือนเดิม ก็เอา05 06ลาไป
กำลังมินิจารณาอยู่ครับ
เก้าว่าสั่น
เก้าบ่ลูก
สี่ดูวันนี้
พี่ไหมพี่
สี่แม่เบิ่งดู
พี่ไหมพี่ไหม โอ
06 โอ้้ย
ย
นวด
สี่ใจ06
09เดี๋ยวดิ
06 09 ล่ะ
09 06
บ่
เนี่ย
สี่ใจ09ว่านึง
บ่09 06อันเดียวกันละอ่ะ
อันเดียวกัน
FC เพิ่นเรียกร้องมาหลายบอกว่าให้น้องภูมิไปซี้แหน่เปียงว่าซั่นตัวเลขก็ได้
เอาไปชี้นะ
ตัวแรกก็คือ
ลองไปซี้เบิ่งเอาซี้อีก
เอาตัวใดลูกใส่
มากคือเป็นตัว19นะครับ 19
โอ
โอ้้ยศูนย์
409ครับ
09คือเก่า
409คือเก่า
ใส่เอาแม่ให้ FC บังชาตัวลูก
โอ้ยอย่าซี่ดูอะไร
ว้าย
06สี่ใจ06กับ 09 แม่
โอ้ยมันจี สี่สุดโตเลยมัน
เอาไหมลูกเอาไหม
โอ้ยอย่ามันสีดูอะไรมันสิบ่คิว
โอ้409อยู่ครับ409เนาะ
406กับ09
จ้ามื้อนี้น้องภูมิ
เอา
จ้า
สี่แล้วสี่แล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
09
09ครับ09เนาะ
มันสิไล่
เอาง่ายๆครับติดศูนย์มื้อนี้ก็มีเฮละอันดอกเขาวินแน่นอนสำหรับในส่วนของเลขน้องพุ่มก็ได้
เดี๋ยว ไปก่อนเด้อ น้องภูมิ409
เห็นไหมตัวนี้ความตัวใดวะ
ซี่กับซี่อยู่
บดหนีจักเพีย
ซี่อยู่นี่แหละครับ
05
สำหรับพันฉลากให้น้องพุ่มหยิบนะครับ รอบแรก บอกว่าหยิบเลขบนนี้ได้9119นะครับ แต่ว่ามาหยิบครั้งที่สองนี่อาจจะเป็นล่างนะได้บอนะครับก็หยิบได้0550นะครับ แต่ว่าเวลาซี่เนี่ยซี่อยู่ที่06 09เท่านั้นครับ เวลาซี่
บ่จบแล้วบ่จบแล้วเศร้า
409กับ06แต่ว่า406ครั้งหนึ่ง409 3ครั้งด้วยกันครับ
ลูกมา
ย่ายังเกาะ50 บาทบอก
เอาก็เลขก็บ่ถือว่าหลายตัวครับผมสำหรับเลขน้องภูมิเนาะ
ครับ
กำลัง โอ้เก่า
ใส่ละแม่น้องพุ่มอยู่ใส่ละบัดนี้ เราไปถามแม่น้องพุ่มด้วยว่า เปลี่ยนจังไหนฝันดีบ่บัดนี้ ตอนนี้กำลังรับโทรศัพท์ยางจ้าละวันครับพ่อพี่น้องครับ FC ให้ความสนใจในส่วนของตัวเลขแม่น้องพุ่มหลาย
06ค่ะ น้องจับลอตเตอรี่ได้
ฟังเสียงรับโทรศัพท์จากปากชัดๆโลด
ค่ะ มั่นใจที่สุดค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลจ้าแม่น้องภูมิมาจ้า
ค่ะ
โทรมาพอดีว่าสิเบิ่งคลิปสุดท้ายก็บ่เห็นเขา
ค่ะ ได้06นะคะน้องจับลอตเตอรี่ทุกแผงเลยค่ะ
โอ้06เนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่น้องจ้าน้องนอนหลับบ่ล่ะ
รับค่ะ ถ้ามือนี่บ่ทันหู <laughs> แต่เก่าคันเลขออกแกสิบ่ค่อยนอนมือนี่คันมือเลขออกนะ คันเลขสิถือของแกนะ
โอ้แล้วมื้อนี้นอนไปหั่น
บ่ค่ะบ่นอนอยู่หาว <laughs> จ้า
คันได้ซื้อนะคันแม่ซื้อจะได้เห็นนำเด้อ
ค่ะ ค่ะ
โอนไปให้จ้า
ค่ะแม่ค่ะ
นี่ละเนาะตัว
ค่ะ ค่ะ ตัวเน้นค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่น้อง
ค่ะ
ให้มีโชคให้ถือเนาะ
ค่ะ
โทรหาจ้าจ้า
จ้า
หลายๆ
ตกลงว่า ให้เน้นนี่คือให้เน้น06
แม่นค่ะ เน้น06ค่ะ
ให้เน้น06เนาะ
ค่ะ
เน้นไปที่06 ครับ
เพราะว่าน้องจับตรงกันทุกแผงเลยค่ะ เมื่อคืนนี่ลอตเตอรี่เพิ่นมาบ้าน
ฟังแม่น้องภูมิ
ตอนกลางคืนนี่ล่ะ เพิ่นมาสังสรรค์กับพ่อเพิ่น เพิ่นก็เลยลองเอาให้น้องจับ แผงนั้นบ่มี 06 แกก็บ่จับ พออีกแผงหนึ่งเอามาเปิดให้จับ แกก็ซี้ ซี้ ซี้ แล้วก็ดึงให้เพิ่น
06 คือเก่า
จ้า
โอ้ย ออกในเถิด 06
ก็คือ สรุปว่าแม่น้องภูมิจังใดก็ยังมั่นใจอยู่ที่
แม่นค่ะ
โตเก่าบ่เคยเปลี่ยน
เพราะว่าซื้อตัวนี้มาแล้วก็มาฝันดี แล้วก็ไปบนปู่มาก็มาฝันว่าได้กินไข่ค่ะ จังซั่นเลยค่ะ
หลังจากฝันว่ากินไข่แล้วมีฝันหยังต่ออีกบ่ ก่อน
บ่ค่ะ
คืนหนึ่ง
บ่ค่ะ บ่ได้ฝันค่ะ ฝันก็จำบ่ได้ แต่ว่าฝันดีอยู่ ค่ะ
บัดนี้ก็สรุปแล้วบัดนี้เนาะ บัดนี้ออกมาทั้งพี่ พ่อพี่น้องมาชมป่าบัดนี้
ชมไฮ่นา
ชมไฮ่นา ชมป่า ชมทิวทัศน์สวยๆ ก็สรุปนะครับพ่อพี่น้องครับว่า แม่น้องภูมินะครับ เน้นไปที่ 06 นะครับ มีความมั่นใจ 06 หลาย แต่ว่าโตกัน ตัวรองนี่ก็ 05 04 กับ 19 09 วันต่อไปสิเป็นเลขหลายตัวแน่จักหน่อย แต่ว่าก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ ในส่วนน้องภูมิเองก็ซี้ไปที่ 06 หนึ่งครั้ง ซี้ไปที่ 09 สามครั้งนะครับ ถ้าจะเป็นโชคเป็นชัย มีโอกาสได้โชคได้ชัยจากน้องภูมิ กับพินิจพิจารณาเบิ่ง ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เนาะ ฉะนั้นก็ก่อนสิลงทุนก็ใช้สติดีๆ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แนวผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่บ้านแพงศรีนี่ครับ มันอยู่ไกลกันเติบอยู่